ใจพี่น้องยังทยอยกันมาบ่ขาดสายนะครับ ตอนนี้ติดอยู่ที่ปัญหาเรื่องฝน มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อปฐมฤกษ์ เปิดเอาฤกษ์เอาชัยมื้อแรกนะครับ บ่คิดว่าพี่น้องสิมาหลายปานนี้ ทยอยกันเข้ามา อ่ะ เดี๋ยวรออีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งฟ้าเบิ่งฝนอีกจักหน่อยหนึ่งสะก่อน เอาครู ไหนบอกว่าจะใช้ไมค์ เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวให้เตรียมอุปกรณ์ทางด้านหลังเวทีจักคราวหนึ่งสะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ นะครับ พี่น้องทยอยมา โอ้ อบอุ่น อุ่นหนาฝาคั่งนะครับ ขอบคุณนะนี่ทีมงานของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาฮอดแล้ว ด้านหลังเวทีนะครับ ศิลปินมากมายวันนี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องมามื้อนี้บ่ผิดพลาดหวัง เดี๋ยวรอดูเหตุการณ์อีกสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ ตอนนี้คันขึ้นย่านมันบ่งาม ขนมื้อนี้นะครับ เดี๋ยวลองเบิ่งเหตุการณ์อีกจักหน่อยหนึ่งสะก่อน
ฝนใกล้สิยุบ
ใช่ค่ะ ขอโทษหลายๆ ผม
แม่นแม่ดอกอัน ญาติเพิ่นก็กินข้าวนำเฮาอยู่มื้อเช้า
กินข้าวนำกันมื้อเช้าจำบ่ได้
จำเจ้าบ่ได้กัน
ยังมีการตาถามเลย ยายอยู่บ้าน
มอนิเตอร์ค่ะ
มันจำกันบ่ได้เนาะ เห็นแป๊บๆ เนาะ ต้องคอยก็จำเจ้าบ่ได้เนาะ กินข้าวนำกันแซ่บๆ แซ่บๆ
นึกว่ามากับ นึกว่าเขาเป็นมากับเจแอน เห็นมานั่งนึกว่ามากับเจแอน
พาเพิ่นไปอาบน้ำมา เพิ่นก็ไปพัก ก็ไป
เอาเจแอนก็ไปพักอยู่ที่
แม่น เอาเพิ่นไว้นี่เราอยู่หั่นก็บ่มีแนวแกงนะ เพิ่นไปแกงเห็ดปวกกิน
เข้าบ้านไปบ่หั่นบ่
อ๋อ อยู่นั่นแหละ
เพิ่ง เราเพิ่งเข้าไปบ่ อ๋อ
เข้าไปแล้วก็อาบน้ำแล้วก็ออกมา ไปกินแกงเห็ดอิ่มมา
อาจารย์ขา เดี๋ยวมีทีมงานขึ้นไปหานะคะอาจารย์
สวัสดีค่ะ เอาคือได้เห็นแม่กำลังมานี่บอก
อ่ะ แดนเซอร์ออกมาลูก ออกมาเร็ว ทำเวลา ก่อน 4 ทุ่มก็ไม่เป็นไร มาเลย ออกมาเลยลูก
อุ้ย คือปวดคือโพดแท้ คือเก่งแท้
จังหวะอีนางอยู่ทางไหนอยู่ มันไปไล่อยู่ทางไหนอีนาง นางหมวย
หมวยบ่ น่าจะร่วมนั้นเขาวนครับผม
ไผ
อ่ะ แดนเซอร์ออกมาลูก ใครพร้อมออกมาเลย เร็วๆ แป๊บเดียว
สับลาบอยู่นู่น
ออกมาเลยค่ะ มาเต้นขนนี่ค่ะ มาเลย มาเลย
มีแต่กลุ่ม JO1
มาเลยลูก ครูบี้รอค่ะ ครูบี้รอ
เห็นอีนางอยู่ดิ
อ่ะ แดนเซอร์ทุกคนออกมาค่ะ ที่เป็นหมอลำด้วยค่ะ ออกมาเลย หมอลำด้วยค่ะ มาเลย ถ้าไม่ออกมาไม่รู้เรื่องค่ะลูก มาค่ะ มาค่ะ เร็ว อยู่บริเวณนี้ค่ะลูก ออกมาแป๊บเดียว แป๊บเดียว
เสื้อสีอะไรอุ้ยนางก็ได้ เบาลีนมาก
กลางฮ่ม
ตกอีกแล้วเนาะ
ครับ
กินเหรอ
มันต้องกางยังว่าอย่าสั่น อย่าสั่น
ลูกเกอร์ ลูกเกอร์เอาหัวผู้หญิงมาให้หน่อย
เล่นไปจนฮอด 8 โมงพุ้นเด้อ จังรอ